GarminForerunner645Music นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับ กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่นะครับนี่นะฮะ ไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้นะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็นของลูกค้าเองนะครับ ทางร้านตรวจเช็คแล้วไม่ได้มีปัญหาที่สายชาร์จนะครับ อันนี้เป็นนาฬิกาของทางร้านนะครับ Forerunner 235 ใช้นี่นะฮะ ต่อสายชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จไฟเข้าติดนะครับ กินกระแสไฟได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาที่สายชาร์จนะครับ เป็นที่ชิประบบไฟบนตัวเครื่องของ รุ่นนี้นะครับ เครื่องของลูกค้าเองนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปลี่ยนชิประบบไฟให้ใหม่ ถ้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์นะครับ ก็ เปลี่ยนแล้วก็จะกลับมา เปิดเครื่องติดชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ